เรามาดูการใช้语法เนาะในเรื่องของ跟จุดจุดจุด一起นะคะ ก็คือแปลว่ากับหรือและอะไรด้วยกันเนาะนี้เราก็จะมีคำแปลไว้ให้แล้วกับจุดๆและอะไรด้วยกัน เนาะ to do something with together เรามาดูกันอันแรกเลยค่ะโครงสร้างรูปประโยค เจอ跟ไฮไลท์ไว้ก่อนเลย เนาะ跟อะไรนันนี้ยังไม่มี一起นะมีแค่การใช้跟 เรามาดูลักษณะการใช้กัน เขาบอกว่าประธานเนาะคือ主语跟人动词แล้วก็定语ก็คือประธานบวกกับ跟นะคะแล้วก็บวกด้วย人ที่เป็นคนนั่นเองแล้วก็เป็น verb 动词ก็คือ verb แล้วตามด้วยกรรมของเราก็คือตัว object เนาะ คราวนี้เราอาจจะยังงงๆเรามาดูตัวอย่างกัน ลักษณะการแปลในเรื่องของการใช้跟นะคะจะมีอยู่2แบบด้วยกันนะแบบแรกคือการที่เราแปลแบบนี้ค่ะเป็น1ประธานก่อนแล้วก็มาที่ verb verb เสร็จไปกรรม กรรมเสร็จเราค่อยย้อนมาแบบนี้แล้วก็กลับมาที่ข้อ5แบบนี้อันนี้เราจะเรียกว่าแบบที่1พอแบบที่2คืออย่างไรก็คือ1 2 3 4 5อันนี้ก็จะเป็นแบบตรงตัวไปเลยคือบางอันน่ะมันจะไม่สามารถแปลแบบตรงตัวได้อะค่ะนึกออกปะเราก็จะต้องใช้วิธีแปลแบบที่1แต่ถ้าสมมติว่า เราแปลแบบที่2ได้เราก็แปลไปเลยอย่างเช่น我跟朋友吃饭ฉันกับเพื่อนกินข้าว อย่างเงี้ยหรือในกรณีเนี้ยเราอาจจะบอกว่าฉันกินข้าวกับเพื่อน มันจะเพาะกว่าอันนี้คือความแตกต่าง เราลองดูใหม่นะเราลองแปลแบบที่1แบบนี้นะคะ ฉัน กินเนาะกินเป็น verb ใช่ไหมแล้วฟานเป็น object ฉันกินข้าวแล้วเราย้อนกลับมาเกินกับใครล่ะกับเผิงโยที่แปลว่าเพื่อน ตรงนี้เราก็เลยจะแปลได้ว่าฉันกินข้าว กับ เพื่อน คราวนี้เราลองมาแปลแบบที่2ไปพร้อมๆกัน แปลแบบที่2เปลี่ยนปากกาดีกว่าเนาะเอาเป็นสีฟ้า ฉัน กับ เพื่อนเอาใหม่ลบก่อน ฉันกับเพื่อน กิน ข้าว ฉัน กับเพื่อน กินข้าว อย่างเงี้ยค่ะเราจะแปลได้ทั้งสองแบบเลยแต่ถามว่า ถ้าใน กรณีประโยคแบบนี้ตัวที่มันจะเพาะเลยนะมันก็จะต้องเป็นอันนี้อันนี้มันจะเพาะกว่าฉันกินข้าวกับเพื่อนนะ เป็นการขยายว่ากินข้าวกับใคร เนาะในภาษาไทยจะชอบเป็นประมาณนี้พอคราวนี้อันที่สองเขาบอกว่า不要跟我说话不要跟我说话不要แปลว่าไม่ต้อง ชัวว่าเนาะรวมกันแปลว่าพูดคุยชัวแปลว่าพูดว่าก็แปลว่าพูดเหมือนกันในกรณีนี้เราเลยให้มันแปลว่าพูดคุยไม่ต้องมาพูดคุยกับฉัน หรือไม่ต้องกับฉันพูดคุยเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะแปลแบบที่สองไม่ได้แล้วก็เลยบอกว่าให้พวกเราแนะนำให้แปลแบบที่หนึ่งดีกว่าแต่ว่ามันจะมีบางข้อที่แปลแบบที่สองแล้ว smooth กว่าก็มีนะคะแต่อย่างกรณีข้อ2เนี่ยเราควรแปลแบบที่2มันก็จะกลายเป็นไม่ต้อง พูด กับฉัน ไม่ต้องพูดกับฉัน หรือถ้าแปลให้มัน smooth จริงๆก็คือ ไม่ต้องมาพูดกับ ฉัน เพิ่มคำว่ามาลงไปแต่ในประโยคนี้มันไม่ได้มีคำว่ามาตัวไหนเลยนะแต่ด้วยภาษาไทยเราอะเนาะให้มัน smooth มากขึ้นก็จะเป็นทรงนี้ต่อมา他跟刘老师学汉语他跟刘老师学汉语เอาจริงๆข้อนี้ก็แปลได้สองแบบแต่ว่าถ้าแปลแบบที่หนึ่งจะ smooth กว่าอ่ะเราลองดูแปลแบบที่หนึ่ง เขา เรียนเป็น verb ถูกไหมคะภาษาจีน กับ หลิวเหล่าซือก็คืออาจารย์หลิว หรือถ้าเราแปลแบบที่สอง เขากับอาจารย์หลิว เรียนภาษาจีนเนี่ยมันก็จะแปลกๆทะแม่งทะแม่ง แบบนี้ดีกว่าเนาะก็คือเขาในที่นี้ก็คือเขาผู้ชาย เรียนอะไรเรียนภาษาจีนกับใคร กับ อาจารย์หลิวหรือคุณครูหลิวก็ได้นะคะหรือครูหลิว แล้วแต่เลยพวกเราจะแปลเขาว่าอาจารย์หรือแปลว่าครูก็ได้อันนี้ก็คือตัวอย่างแรกเนาะ